ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอนะจะมาแนะนำไพ่ที่แม่หมอได้ออกแบบเองนะคะทุกคน เป็นไพ่ อารมณ์แบบว่าเป็น อากงเห้งเจียนะคะทุกคน พอดีแม่หมอเป็นลูกหลานของอากงเนาะ แล้วก็ คิดว่า อยู่ๆมันก็นึกอยากทำอะค่ะทุกคน จริงๆแม่หมออยากทำไพ่มาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คราวนี้ก็เวลาออกแบบมันก็อารมณ์แบบว่า ทำได้ไม่สุดอะค่ะ ส่วนมากออกแบบได้แค่แบบ2แบบแม่หมอก็เลิกแล้ว แต่ว่าสำหรับไพ่ลายอากงอันเนี้ย คือแม่หมอทำไวมาก คิดไวทำไวมาก นะคะทุกคน ก็คิดว่าอากงก็คงอยากให้ทำด้วยแหละ เพราะว่า ในความฝันนี้ก็ ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องทำอะไร แต่ว่าสุดท้ายก็คือมาตกท้ายด้วยการเป็นการทำไพ่นะคะทุกคน อันนี้คือเป็นด้านหลังค่ะ ตั้งชื่อว่าไพ่นักทำนะคะ ไพ่นักทำ นี้ วาดเป็นแนวแบบ การ์ตูนน่ารักน่ารักทุกคน เข้าถึงง่ายนะคะ เด็กๆก็เอาไปดูได้นะคะทุกคน เนาะ มีทั้งหมด 39 ใบค่ะ สั่งทำทั้งหมด 10 ชุดนะคะทุกคน เพราะว่าแม่หมอไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถขายได้ แต่ว่าแม่หมออยากทำเฉยๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ถ้าคนที่รู้จักในทาง IG เพจ tarot_mint569 แนะนำว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจไพ่เซตนี้ก็ให้ inbox มาสอบถามราคาแล้วก็ค่าส่งได้เลยค่ะ แต่เท่าที่แม่หมอคิดคร่าวๆนะทุกคน ประมาณ 499 บาท ส่งฟรีนะ แล้วก็ แม่หมอคิดว่าแม่หมอจะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญที่ศาลอากงเห้งเจียด้วยเนาะ เพราะว่ามันมี การก่อสร้างเรื่อยๆอะทุกคน แม่หมอก็คิดว่าแม่หมอก็ช่วยได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันเป็นแนวทางในการช่วยเหลือ ที่แม่หมอคิดว่าแม่หมอทำได้อะเนาะ มีทั้งหมด 39 ใบค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน เริ่มจากใบแรกค่ะ นี่ให้ทุกคนได้ดูนะ เสาหลัก เป็นที่พึ่งพามีความสามารถอยู่ได้ทุกที่เหนื่อยหน่อย เป็นการวาดเส้นแบบง่ายๆค่ะทุกคน แล้วก็มีหัวข้อแล้วก็มีความหมายคิดว่า ใน ราย คนที่อ่านไพ่ทั่วๆไปเนี่ย คิดว่าน่าจะอ่านได้ง่ายค่ะ ต่อไป ใบที่2ค่ะ พูดจาดีเนาะ พูดจาดี ใช้คำพูดในทางที่ดีสร้างสรรค์มีเสน่ห์ทางวาจา ไม่ค่อยชัด โอเค ใบที่2ผ่านไป จะออกเป็นโทนสีขาวนะคะทุกคน 3 เข้าสังคม หากลุ่มคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน เพื่อให้คุณมีคนคอยแนะนำช่วยเหลือ อันที่4 สติค่ะ ฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาพบทางออกของปัญหาที่เจอ จริงๆหลังไพ่นี่แม่หมอทำเป็นรูปมงคลที่รัดหัวอากงอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นแนวแบบ mirror นะทุกคน ต่อไปค่ะใบที่5สันโดษ ได้เวลาทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตและศึกษาตัวตนภายในหาที่เงียบๆคุยกับตัวเอง ต่อไปค่ะใบที่6ค่ะ พอเพียง มีเยอะก็แบ่งปัน มีน้อยก็จัดสรรให้ดีเรียบง่ายในการใช้ชีวิต แม่หมอใช้ลูกท้อนะทุกคน ลูกท้อสวรรค์เนาะ ผลไม้วิเศษ ต่อไปค่ะ ปลอดภัยหมายเลข7 หมายเลข7 การเดินทางจะปลอดภัยจงมีสติทุกการกระทำ อารมณ์แบบว่าอากงกำลังขี่เมฆสีทองอะทุกคน เท่จริงๆ ต่อไปค่ะ ใบที่8นะคะ ความเพียรพยายาม จงใช้แรงกายแรงใจที่มีเอาชนะอุปสรรคต่างๆให้จงได้ อารมณ์แบบอากงปีนเขานะทุกคน มีความยากลำบาก 9 ค่ะ ชัยชนะค่ะ ความสำเร็จจะเป็นรางวัลตอบแทนค่าเหนื่อย อันนี้จะเป็นกระบองวิเศษนะทุกคน ต่อไปคำว่าใบที่10ค่ะ ทำบุญเนาะ คิดดีทำดีพูดดีบุญเกิดจากใจที่เป็นสุขนะคะ อารมณ์แบบอากงยื่นท้อ ลูกท้อจากสวรรค์มาให้เรานะ ต่อไปเจริญก้าวหน้า จงเชื่อมั่นในตนเองและเดินหน้าเพื่อทำความฝันของตนให้กลายเป็นจริง ต่อไปร่ำรวยค่ะ เบอร์12 ยามมีจงเก็บออม เมื่อแก่ตัวลงจะได้ไม่ลำบาก จงใช้เงินอย่างรู้คุณค่าค่ะ ต่อไปใบที่13 ขยัน ทุกอย่างสามารถสร้างได้ด้วย2มือ2ขาของเรา 14ค่ะ พักผ่อน เหนื่อยก็นอนพักมีแรงแล้วค่อยลุกขึ้นสู้ต่อนะคะ รูปนี้น่ารัก แม่หมอชอบ <laughs> ต่อไปค่ะ 15 ค่ะ งานฉลอง จะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆให้ได้สุขใจ เฮฮาปาร์ตี้นะ ไพ่ใบนี้ ต่อไปค่ะ ใบที่ 16 มีความสุข สุขจากภายในเป็นสุขที่ตัวเรา อารมณ์แบบว่าไม่ต้องไปหาความสุขจากที่อื่นค่ะ ให้สร้างได้ด้วยตัวคุณเองเนาะ 17 ค่ะ สุขภาพดี แรง กาย เอ้ย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปรับสมดุล ระบบหมุนเวียนภายใน นี่ดีมาก จริงๆกระดาษเนี่ย แม่หมอสั่งเป็นกระดาษ 30 แกรมนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 30 แกรมค่ะ 300 แกรมเนาะ แล้วก็เคลือบด้านค่ะทุกคน แล้วก็คัดมุมเนาะ สวยค่ะ แม่หมอคิดว่า สเปคกระดาษมันจะคล้ายๆ ถ้าเกิดว่าใครมีไพ่พระพิฆเนศเนาะ The Whisper Ganesha Kanesia อะไรสักอย่าง ไพ่พิฆเนศนะคะทุกคน ความหนาแล้วก็ ลักษณะกระดาษจะคล้ายๆของไพ่พระพิฆเนศเลยค่ะ 18 ค่ะ ท่องเที่ยว จงไปตามธรรมชาติ ป่าไม้ผืนดินผืนน้ำ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแห่งป่า ต่อไปค่ะ ใบที่ 19 ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีแรงบันดาลใจกล้าคิดกล้าทำค่ะ 20 ค่ะ ความลึกลับ เก็บงำความรู้สึก เซนส์สัมผัส ลางสังหรณ์ คิดว่าถ้าเกิดว่าใครได้ไพ่ใบนี้นะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ ผู้สนใจในด้านศาสตร์ลึกลับนะทุกคน พ่อหมอแม่หมอศาสตร์ อะไรต่างๆ ต่อไปค่ะ 21 ความมั่นคง พื้นฐานชีวิตดี ปัจจัย4พร้อม ครอบครัวอบอุ่น มีมิตรที่ดี 22 ค่ะ อ่อนไหว เปราะบางทางความรู้สึก โอเคค่ะ ขออภัยนะคะทุกคน อ่อนไหวง่าย จงมั่นคงและหนักแน่น อารมณ์แบบว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนใครอ่อนไหวแล้วได้ไพ่ใบนี้นะ อากงบอกให้หนักแน่นไว้นะทุกคน 23 ค่ะ ทะเยอทะยาน อย่าหยุดพัฒนาจงเติบโตไปเรื่อยๆ มีแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตค่ะ นี่ขี่เมฆสีทองลอยขึ้นไปเลย ต่อไปค่ะ ไพ่ใบที่ 24 เรียนรู้ค่ะ หากไม่รู้จงค้นหา ทำตนอย่างน้ำไม่เต็มแก้ว เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ค่ะ 25 ค่ะ ภาวนา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เข้ารู้ออกรู้ จิตอยู่ที่ปัจจุบันขณะ จงฝึกฝนนะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องพุทโธพุทโธไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เบอร์ที่ 26 ต่อยอด เมื่อสิ่งเดิมดีแล้วจงทำให้ดีขึ้นอีก อย่าหยุดพัฒนา ศักยภาพมี ต่อไปค่ะ 27 ต่อสู้ค่ะ อุปสรรคมาทดสอบความแข็งแกร่งในตัวเรา จงศรัทธาในตนเอง อารมณ์แบบเป็นใบพัดเหล็กนะคะทุกคน 28 ให้อภัยค่ะ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดเนาะ ผิดคือครู จงอภัยให้ตนเองและผู้อื่น ต่อไปโอกาสค่ะ เส้นทางในการเติบโตจงเลือกในสิ่งที่รัก อย่านิ่งเฉย จงลงมือทำ 30 ค่ะ ก่อร่างสร้างตัว รากฐานเป็นสิ่งสำคัญ ค่อยๆสร้างอย่างมั่นคง อย่าใจร้อนวู่วาม 31 ค่ะ เกิดแก่เจ็บตาย สัจธรรมนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา คือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะค่ะ ต่อไปนะคะ โชคลาภค่ะ หมายเลข 32 ลาภที่เกิดจากความพยายาม ความเมตตาจากผู้ใหญ่ เป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบธรรม ต่อไปนะคะ เบอร์ที่ 33 ครอบครัวค่ะ จงรักและเทิดทูน บิดามารดา และผู้ที่เลี้ยงดูเรามา กตัญญูรู้คุณคนนะคะ เบอร์ 33 ต่อไปค่ะ เบอร์ 34 สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จงมีศีลห้าไว้ติดตัว ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แคล้วคลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ ต่อไปค่ะ เบอร์ที่ 35 กฎแห่งกรรม เหตุในการเกิดย่อมเกิดจากการกระทำ ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน จงหมั่นทำความดี อันนี้อารมณ์แบบ justice นะคะทุกคน เนาะ justice judgment 36 ค่ะ โชคชะตาฟ้าลิขิต บางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงกล้าเผชิญหน้ากับมัน และทำให้สุดความสามารถค่ะ อารมณ์แบบจุดเปลี่ยนของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เราก็ต้องสู้เนาะ ต้องกล้าเผชิญ 37 เนื้อคู่ค่ะ คนที่ใช่ ต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา หากได้เจอจะรับรู้ได้ในทันที นี่เนื้อคู่ เนื้อคู่ 38 ค่ะ วาสนา ผลกรรมดีกำลังตอบสนอง หนุนดวงชะตาให้สูงขึ้น พบแต่ความเจริญ อันนี้คือภาค อากงเห้งเจียที่ เชิญพระไตรปิฎกกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็กลายเป็นพระ อันนี้คือ ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่ 39 ค่ะ อย่ายึดติดปัจจัยภายนอก จงเพ่งดูภายในทุกอย่างเป็นอนิจจังไม่เที่ยง รูปนี้นะคะทุกคน แม่หมอมีเรื่องเล่าเนาะ ตอนที่แม่หมอฝันใช่ไหมว่าแม่หมอไปศาลอากงเห้งเจียใช่ไหม แล้วก็แม่หมอเนี่ยในมือก็ถือไอ้ โน้ตแพดอยู่ แล้วคราวเนี้ยในแพดนั้นอะมันก็มีคล้ายๆแบบเนี้ย มันมีตัวอักษรแบบนี้ แล้วก็มีอากงแบบนี้ แล้วก็มีอักษรข้างล่างแบบนี้ ตอนแรกแม่หมอมองไม่ชัดนะ มันเป็นขีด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 หมดเลย แล้วก็ทุกอย่างไม่ชัด ไม่ชัดเจนหมด แต่ว่ามันเป็นคร่าวๆทุกคน อารมณ์แบบถ้าอากงสื่อมาให้ทำใช่ไหม ก็คือจะได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยรูปนี้เลยเป็นรูปที่ ได้ฝันถึงเนาะ แม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะ ไม่รู้ว่า อากงให้ทำจริงๆหรือเปล่า แต่คิดว่าส่วนตัวเนี่ยคืออยากทำ ก็เลยออกมาได้ไพ่ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่า ถ้า คลิปนี้ออกไปก็คิดว่าถ้ามีคนใดสนใจก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันเนาะ เดี๋ยวแม่หมอมีมาให้เล่นค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ว่า อากง มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม แม่หมอให้ สัก3กองเหมือนเดิมทุกคน 3กองนะ กองละ3ใบ โอเค กองที่1แม่หมอสุ่มเลยนะทุกคน สดๆไปเลย ประเดิม ประเดิม อ่ะ กองที่2อ่ะ อันนี้อยากออกอ่ะ ออกมา โอเค แล้วมากองที่3ถ้าใครถูกใจกองไหนเลือกไว้เลยนะทุกคน ว่าทุกคนตื่นเต้นนะแม่หมอก็ตื่นเต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน สำหรับไพ่อากงเนาะอากงอยากบอกอะไร กับลูกหลานของอากงนะ โอเค ทุกคนเลือกได้เลยค่ะตามไพ่ที่ชอบเนาะตามหน้าไพ่ที่ดึงดูด โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปอย่างเร็วนะคะทุกคน คนที่เลือกใบที่1กล่องที่1ไว้คุณได้เนื้อคู่ เข้าสังคม พอเพียง เรามาดูนะทุกคนสำหรับคนกองที่1เนาะ เป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้นะคนกองที่1คุณ หากคุณได้เข้าสังคมนะคิดว่าคุณจะได้เจออะไรที่คุณชอบเนาะ ได้เจออะไรที่คุณชอบเจออะไรที่ถูกจริตกับคน กลุ่มที่1เนาะแล้วก็เป็นไปได้ว่าสำหรับคนกองที่1ถ้าเกิดว่าคุณเข้าสังคมออกไปเจอโลกภายนอกเนี่ยคิดว่าคุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ อีกในหนึ่งของเนื้อคู่ก็คือสิ่งที่รักที่ชอบค่ะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าสังคมคุณจะได้รู้ทางแนวทางในการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบที่คุณรักเนาะ พอเพียงเนี่ยเรียกได้ว่า สำหรับคนกองที่1เป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบสมถะเนาะไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยชอบเข้าสังคมก็เป็นไปได้ว่า ไพ่เนี่ยอยากให้คุณลองออกมาจากคอมฟอร์ทโซนออกมาจากพื้นที่ปิดที่บ้านคุณพื้นที่กั้นในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยให้คุณเอามันออกเนาะ แล้วก็ให้คุณลองเปิดใจเปิดตัวเองปล่อยฟรีเพื่อที่ว่าเราจะได้พบเจอในสิ่งที่เราชอบนะคะทุกคน เนาะสำหรับคนกองที่1แม่หมอขอจบอย่างรวดเร็วเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อคนกองที่2กันเลยค่ะทุกคน คุณได้คำว่าขยันค่ะ กฎแห่งกรรมค่ะและคุณได้ให้อภัย สำหรับคนกองที่2คิดว่าสำหรับบางคนเนาะ คุณเป็นคนที่ เอาการเอางานนะคะทุกคน คุณเป็นคนที่เอาการเอางานแล้วคุณก็คิดว่าการที่คุณทำงานหนักเนี่ยคุณต้องได้ค่าตอบแทนเยอะ ในกรณีที่คุณเห็นความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้าทำไมคนคนนั้นทำงานสบายกว่าเราทำไมเขาได้เงินเยอะกว่าเรา อะไรแบบนี้มันจะมีปัญหามันจะมีข้อกังขาในใจของคุณเนาะไพ่บอกให้คุณมองเป็นกลางนะทุกคนให้อภัยเนาะ ให้อภัยกับสิ่งที่คุณเจอให้อภัยในความผิดพลาดที่ มันเกิดขึ้นบางทีอาจจะเกิดด้วยตัวคุณเอง สมมุติว่าปัจจุบันนี้คนกองที่2คุณมีปัญหาชีวิต แล้วสรุปว่า ปัญหาของคุณเนี่ย มันไม่ได้โดนแก้ แต่มันกลับทำให้คุณต้องเหนื่อย อะไรแบบเนี้ย ไพ่บอกให้คุณให้อภัยนะให้อภัยกับสิ่งที่คนอื่นทำให้คุณให้อภัยในความผิดพลาดของตัวคุณเองอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ เนาะคุณจะสมดุลระหว่างอารมณ์ความผิดชอบชั่วดีได้ดีขึ้น คุณจะได้รับ การปลดปล่อยอะค่ะ เนาะการปลดปล่อยความกังวลความรู้สึกเครียดความรู้สึกผิดต่างๆแต่คุณเป็นคนขยันนะ คุณเป็นคนเอาการเอางานนะทุกคนสำหรับคนกองที่2เนาะแล้วก็บางคนเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมค่ะเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทุกคนซึ่งมันก็เป็นความจริงตามนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะได้รับผลช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง นะคะ สำหรับคนกองที่2แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อคนกองสุดท้ายกันเลยค่ะ กองสุดท้ายคุณได้ไพ่สันโดษ สติค่ะ และภาวนา ใกล้เคียงกันเลยนะทุกคน สำหรับคนกองที่3เรียกได้ว่าช่วงนี้นะให้คุณหาเวลาปลีกวิเวกนะทุกคน ปลีกวิเวกในการ ให้คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ ให้คุณเจริญสติให้คุณภาวนา หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก เพื่อที่อะไรเพื่อให้คุณมีสติเพื่อให้คุณ รู้จักตนเองมากขึ้นบางทีคุณอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะทุกคนสำหรับคนกองที่3เนาะไปในทิศทางเดียวกันเลยนะทุกคนเนี่ย สันโดษสติภาวนา ถ้าเกิดว่าคนกองที่3บางคนอยากตัดสินใจจะไปบวชชีพราหมณ์หรือว่าไปบวชพระแม่หมอขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โอเค แม่หมอขอจบการทำนายไพ่อากงเห้งเจียเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอ๋อแม่หมอตั้งชื่อไพ่ด้วย เป็นไพ่นักธรรมนะคะทุกคนนักธรรมหมายถึงว่านักธรรมทอทหารสระอำนะคะ นักธรรม ขอบคุณมากเลยที่ฟังกันจนจบนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านใดสนใจไพ่เนาะสามารถไปติดต่อได้ที่เพจทาง IG ค่ะ tarot_mint569 ค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อขอซื้อได้เลยในราคา 499 บาทค่ะส่งฟรีค่ะแล้วก็ เงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะเอาไปทำบุญที่ศาลอากงเห้งเจียด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ